เข้าทุกงวดเลยแต่ปู่ไม่ค่อยทำหรอกถ้าเขาให้ทำปู่ถึงจะทำไง
อ๋อครับ
ถ้าโยมเขามาทำบุญเขาบอกให้ทำไว้ให้ด้วยเลยก็จึงทำให้เขาไง
ครับ
ถ้าทำก็ถูกเลยไง
ก็ถือว่าเดินดีใช่ไหมครับปู่สูตรนี้
ถ้าทำมันก็ถูก ใช่ ปู่ก็
อืม
มีการใช้ก็เพราะสูตรของปู่นั่นแหละสูตรหวยนี่แหละ
อ๋อครับ ครับนมัสการครับปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ครับก็มาตามแนวทางปู่นครพลโค้งสุดท้ายนะครับ
เออ
ครับปู่ปู่มีแนวทางเพิ่มเติมไหมครับโค้งสุดท้าย
มีมีแต่ มันจะมาหรือเปล่าตองสามสามตัว
อ๋อครับเป็นตองสามใช่ไหมครับปู่
ใช่ตองสามสามตัว
ครับ อันที่มาที่ไปของแนวทางปู่ปู่ได้มาจากไหนครับ
อันนี้ทำเองทำครั้งสุดท้ายไงมันมาต่างเขาเลขงวดนะ
อ๋อของปู่เป็นเลขคำนวณใช่ไหมครับ
ทำมา คำนวณคำนวณ
อ๋อครับ
มันมาครั้งสุดท้ายเลยมันตองสามมาเลยสามตัวแต่มันจะออกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ครับเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ให้เป็นแนวทางเฉยๆ
ครับแต่
มันมันมันตองสามมาเลยสามตัว
ครับ
สามสามสามมาเลย
ครับ อ๋อแต่ว่างวดก่อนนี่ของปู่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ครับ
ก็มันเข้าไอ้เก้าศูนย์ไงเก้าศูนย์มันออกศูนย์หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันไง
ครับ
มันก็บังเอิญไปออกล่างหกศูนย์มันก็ไปบังเอิญหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันมันก็เข้าพอดี
ครับ
ก็แค่นั้นแหละแนวทางที่จะ โค้งสุดท้ายวันพรุ่งนี้ก็มีถ้าไม่มาแปดห้าศูนย์ เอ้ ใช่ ตัวที่เราปล่อยไป
ครับแปดห้าศูนย์เนี่ยครับปู่
ถ้าไม่มาตัวนั้นก็มา ถ้าไม่มาตัวนั้นก็มาตองสามสามตัวนี่แหละ
โอ้ครับ
มันไม่เหมือนเขาเราเล่หลงปัวมันมาสามสามตัวเลย
ครับ อืมปู่
ตัวตัวกันก็คือถ้ามาถ้าพลาดสามตัวก็จะเป็นหกหนึ่งไปครับ
ครับ
มีแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
สามสามกับหกนะ
ปู่ ครับ
ใครชอบสามตัวก็เอาเอาสามตัวไปเลยก็ได้
ครับ
มันมันสามตัวมันเล่นง่ายอยู่แล้วล่ะมันมันไม่ได้กลับไง
อืม ครับ
สามสามกับหกหนึ่งล่ะตัวกัน
ครับ ปู่ปู่ฝันดีไหมครับ
ไม่ไม่ฝันเลย
อ๋อครับ
เงียบจ้อยเลย
ครับปู่ปู่คำนวณแล้วปู่ไม่ได้เอาเลขที่ปู่คำนวณมาเสี่ยงฝันเลยครับ
มันมันมันถ้ามันของปู่มันคำนวณแล้วถ้ามันเสี่ยงดูแล้วมันมันมันไม่ค่อยฝันหรอก ถ้าออกก็ออกไปเลยนะ
อ๋อ ครับ
ออกก็ออกไปเลยบนล่างไปเลย
ครับ
มันไม่ค่อยฝันที่หลวงปู่เสี่ยงดูแล้วมันไม่ค่อยฝัน
ครับ อืมส่วน
จะคิดว่าจะมามาก็มามาสามสาม สามสามสามครับนี่แหละ ตองสามนี่แหละ ถ้าพลาดจากตัวนั้นถ้ามันไม่เข้าแล้วมันมันสองสูตรนะ
ครับ
สูตรหนึ่งสูตรแรกนั้นสูตรมันเข้าบนล่างนั้น สูตรแรกนะนี่สูตรสองนะ
ครับ อืมส่วนส่วนใหญ่ถ้าเข้านี่ของปู่จะเข้าบนล่างเลยใช่ไหมครับ
สูตรสอง ใช่
อ๋อครับ
มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างอะ
ครับ
สามสาม
ครับ
มันมันมันไม่เหมือนเขาเลขสูตรมันมางวดน่ะ
ครับ
เออมันจะมาตรงเขาตั้งแต่นั่นแหละ แปดห้าศูนย์เราเราส่งไปนั่นแหละ
อืมครับ
ตรงเขานี่ต่าง
ครับ
แต่ของเรามางวดสุดท้ายนี่มันไม่มาเหมือนเขา มันมาตองสามมาเลย
ครับ
มันเบิ้ลนะ
ครับ
มันเบิ้ลมาเลยมันไม่เคยเห็นนะทำมามาทำมาหลายปีแล้วไม่เห็นตองสามสักที
ครับ
เออ นี่มันจะมาตัวนี้แล้ววะ
อืม
ก็แปลกใจอยู่ ก็เลยโทรไปให้เขาซื้ออยู่ที่เชียงรายนั่นแหละ
ครับ
ตองสามหาหาไว้เลยลอตเตอรี่บอกเขา
ครับ
หรือไม่อาจจะมาเลขหน้าเลขท้ายก็ได้นะคะปู่
ก็ก็ไม่แน่ครับ
ค่ะ
คิดว่าปู่ถ้ามาสามก็สามตัวมาเลย
ครับ
อ๋อ
ตองสามมาเลยทำมา
ครับ
เออมันไม่รู้ที่สำนักไหนเขามีตองสามไม่มีเลขปู่เดียว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
อย่างอย่างสำนักอื่นเขาเขาก็แค่ตองสี่ตองเจ็ดตองห้าแค่นั้นใช่ไหม แต่ของเรามันตองสามหมดทั้งสามตัวเลยเออแปลก
อืม ครับ
ทำมาหลายปีแล้วไม่เคยเห็นสักที เขาถ้าออกตองสามเรียกว่าดังเลยเหรอ
<laughs> ครับดังเลยครับปู่
มีเจ้าเดียวในโลก
<laughs> ครับเจ้าเดียวในโลก
ตองสาม เออมีหลวงปู่นครพนองค์เดียวเท่านั้นแหละก็ตองสาม
ครับ
โอ้โห แค่นี้แหละนะ
อันอันขอขออนุญาตถามปู่อีกรอบหนึ่งครับ
อ่า
เก้าหนึ่งนี่กลับหัวเป็นหกหนึ่งได้ไหมครับปู่
ก็ก็แล้วแต่เราจะแล้วแต่ เอฟ พี จะจับไป
อ๋อครับพ่อปู่ให้
แล้วแต่ เอฟ พี จะตีไป
ครับปู่ให้มาตอนต่องวดอันศูนย์แปดนี่เป็นตัวเน้นครับปู่
ใช่
ครับแล้วก็เก้าหนึ่งเป็นตัวรอง
ใช่
ครับ
ศูนย์แปดแปดศูนย์กับเก้าหนึ่งหนึ่งสองนั่นเป็นตัวรอง
งั้นเอา ครับ ครับ
อ่า
อัน
ตัวเต็มมันก็คือนั่นแหละแปดศูนย์ศูนย์แปดแหละ
ครับ
แปดห้าศูนย์แปดศูนย์แปดห้าแปดศูนย์
ครับ
ตัวเต็มนะตัวเต็มมัน
ครับ อืม
ถ้ามาถ้าพลาดตัวนั้นก็มาสูตรนี้เลยสูตรตองสามเลย
ครับอ๋อ
มีสองสูตร
ครับ อ๋อ สมมติถ้า
เออ
ถ้าแปดห้าศูนย์ไม่มาก็จะมาตองสามใช่ไหมครับปู่
ตองสามเลยมาตองสามเลย
อ๋อ ครับ
เพิ่งทำมาเพิ่งเคยเห็น
ครับ
เออ สำนักไหนก็กูก็ไม่ หลวงปู่ก็ไม่เคยเห็นเราดูแล้วมันไม่มีตองสามต้องสำนักเลย
<chuckles> ครับ
แต่ของเรามันมาตองสาม เออ
ครับ อัน อันผมขออนุญาต
คิดว่า
ครับ
คิดว่าไอ้ตกรถ คิดว่าตกรถตัวเบียร์นะซื้อของปู่ได้แล้วงวดนะทั้งสองชุดนั่นแหละได้ถูกแน่นอน
ครับ
ไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งแต่เน้นที่สุดก็คือศูนย์แปดกับ
ครับ
สามสามนี่แหละ
ครับ
มันมาต่างเขา เออ
อืมขอ
เนี่ยตัวนี้แหละตัวสำคัญ
ครับ อืมขอ
แปดห้าศูนย์มันก็สวยอยู่นะของเราเนาะ
ครับ สวยครับปู่
สวยมากเลยถ้ามันออกถ้าถ้าไม่ออกสูตรนั้นก็มาตองสามเลย
ครับ
นี่นี่สองสองสูตรนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมันมีที่ไหนทำมามันมาตองสามสามตัวไม่เคยเห็น
ครับ <chuckles>
มันลงตัวตองสามเลย เออครับ
ครับ อันสูตรสูตร
แปลกเว้ย
สูตรคำนวณปู่นี่เรียก เรียกว่าสูตรอะไรครับ
ไหน
อันที่ปู่คำนวณมาครับ
สูตรคำนวณเหรอ
ครับ
เหรอ สูตรคำนวณนี่สูตรเขาเอามาให้แต่เอามาให้ตั้งแต่นานแล้วแหละหลวงปู่ไอ้เอามาให้
อืม ครับ
พ่อใหญ่พ่อตายจะทำไว้ให้แต่นานแล้วแหละแต่เราไม่ได้เรียนเราที
ครับ
ก็เลยมาลองทำดูทำดูมันก็ถูกแต่ก่อนก็
แต่ว่าปู่ก็ใช้มานานแล้วนะครับ สูตรนี้
โอ้นานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายยังไม่ตายนู่น
อ๋อ ครับ ก็ถือว่า
เออมีการใช้บริษัท
ครับ
ไม่ขาดมาแล้ว
ครับ
อย่างเว้นก็เว้นเว้นเว้นงวดเดียวแล้วก็เข้ามาเหมือนเดิม
ครับ
ใช่เว้นเดียวงวดเดียวก็เข้ามาเข้ามาก็เข้ามาติดติดกันมาเลย
อ๋อ ครับ
อย่างเลขชุดเนี่ยเข้าทุกงวดเลยเลขชุดอะ
อ๋อ ครับ
แต่มันมีหลายคู่เลยเลขชุดมีถึงสองคู่ งวดก่อนนะ งวดก่อนนะเข้าหกศูนย์นะเลขชุด
ครับ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องทำนะปู่ทำไว้ให้แล้ว
ครับ
มันมีสิบสองตัวไม่ต้องไม่ต้องไปคำนวณยากเลย ถ่ายเอกสารไว้มัน งวดก่อนนะเข้าเข้าหกศูนย์นะมันไม่อยู่ สิบสองคู่
ครับ
ไม่อันนี้ไม่ต้องทำนะปู่ทำไว้แล้ว ก่อนก่อนตายนะปู่ทำไว้ให้แล้ว
ครับ
เลขเลขประจำวันนะล็อกประจำวันทั้งเจ็ดนะ
ครับ
เข้าเต็มเต็มเลยหกศูนย์ตอนนี้สิบสองคู่
อืม ครับ
เนี่ย วันพฤหัสที่ผ่านมานะเข้าหกศูนย์
ครับ
เนี่ยเต็มเต็มเลย
ครับ
เข้าเขาทุกงวดแหละแต่ไม่ปล่อยไปเพราะมันเยอะ
ครับ
ปล่อย เอฟ ซี ไปเขาก็ว่าเยอะสิบสองสิบสองคู่
ครับ
ไม่ต้องกลับนะสิบสองคู่นะ
อ๋อ ครับ
ถูกทุกงวดเลยนะ
อืม ครับ
เออถูกทุกงวดเลย
ครับ ก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมสำหรับแนวทางที่ได้แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะขอบคุณครับ
เจริญพรเจริญพร
แนวทางของปู่นครพลนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แปดห้าศูนย์แปดศูนย์ เนาะนะครับปู่นี่มีสูตรคำนวณที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับผม สามสามสาม นะครับตองสามนะครับ ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ